ห้าสี่สามสอง กดดันทุกคน ห้าสี่สามสองอ่ะค่ะ กับหน้าที่การเป็น เอ็ม ซี ใน Thailand Music Countdown ค่ะเป็นยังไงบ้าง
เป็น
ค่ะ
อ่ะแนะนำ
ใคร
โอเค
ตัวก่อนนะ
ก่อนดีอ่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ มาเบลนะคะ รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี มาเบลค่ะตอนนี้
อือฮึ
ครับผมก็ <laughs> สวัสดีครับผมนุนิวครับก็รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี นุนิวเหมือนกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิเคล่าจากวง Mix Fruit นะคะ รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี มิเคล่าค่ะ
เป็นไงบ้างกับแบบประเทศไทยเราจะมีรายการเพลงที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ดีใจมากเลยครับจริงๆผมมาดูรายการ
ดีใจค่ะ
M Countdown อยู่แล้วครับใช่ของทางเกาหลีก็รู้สึกว่าแบบเป็นรายการที่ดีมากๆแล้วอยากให้ประเทศไทยมีรายการแบบนี้ซึ่งในวันนี้กำลังจะมีแล้วครับแล้วรู้สึกว่าเป็นรายการที่ เหมือนเปิดโอกาสให้
ศิลปิน
ศิลปินทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะสังกัดไหนค่ายไหนแนวเพลงแบบไหน generation ไหนได้มาโชว์ศักยภาพของตัวเองบนเวทีที่สวยงามขนาดนี้ครับดีใจมากเลย
ในฐานะที่เป็นศิลปินรู้สึกไงแบบมีพื้นที่ให้เราได้แบบแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นเป็นอีกหนึ่งเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะ เพราะว่า แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เรายังมีอีกหลาย ๆ วงมาก ๆ ค่ะ มีอีกหลายศิลปินที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแบบแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวทีนี้นะคะ ที เอ็ม ซี ได้เปิดโอกาสให้กับทุกๆคนทุกแนวแล้วค่ะ ได้มาโชว์ศักยภาพ
กับหน้าที่นอกจากเป็นศิลปินแล้วก็คือเป็นต้องเป็น เอ็ม ซี ในรายการด้วย
ใช่ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างคะ
เอ่อ ด้วยความที่
นี่เราน่าจะคล่องนะ
อุ๊ย ด้วยความที่เป็นต่างชาติก็น่าจะคล่องอยู่
<laughs>
เอ่อ ค่ะ ก็ เอ่อ รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะ มันก็แบบเหมือน challenging ไปในตัวเราได้ ปกติเราก็จะมีหน้าที่ร้องเพลง ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเพลงอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านการบทพูด <chuckles> ผ่านสคริปต์
อ่า
ก็พูดอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ challenging เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายใน เอ่อ บทบาทนี้ค่ะ
ใช่
นิวเป็นไงบ้าง
แต่จริงๆอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มีกันแค่สามคนนะครับ
อ๋อใช่ค่ะยังมีพี่ต้าห์อู๋
เรามีพี่ต้าห์อู๋อีกหนึ่งคนครับแต่ว่าวันนี้พี่ต้าห์อู๋ติดธุระก็เลยเหลือกันแค่สามคนครับก็จะเหงาๆนิดนึงก็
<laughs>
จริงๆการเป็น เอ็ม ซี ผมก็ไม่เคยเป็นเหมือนกันครับเคยเป็นแค่แบบตอนประถมมัธยมซึ่งนานมากๆแล้วแล้วไม่ใช่ เอ็ม ซี จริงจังด้วยครับแต่ในวันนี้
พิธีกรโรงเรียน
เป็นพิธีกรโรงเรียนแต่ในวันนี้ได้รับได้รับเกียรติให้แล้วก็ได้รับโอกาสให้ได้มาเป็น เอ็ม ซี จริงจังเป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยครับจริงๆตอนแรกที่รู้ว่าต้องเป็น เอ็ม ซี ก็ กดดันเหมือนกันครับยังแบบกังวลมากๆว่าเราจะทำได้ไหมเพราะว่าปกติพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแล้วก็แบบชอบลิ้นพันด้วย
เหมือนกัน
ก็ต้องทำการบ้านเยอะมากเลยครับ
ค่ะ ฝึกเยอะเลยค่ะหนูหนูพูดไม่เก่งแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยค่ะสองอย่างผสมกันแล้วก็
อาจจะเป็นเสน่ห์ของเรา
ใช่ค่ะ อย่างแรกก็อยากขอบคุณค่ะที่ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ แล้วก็กดดันมากๆค่ะ ยอมรับเลยว่าเครียดมากๆตอนที่รู้ว่าเราจะได้รับหน้าที่นี้ แต่ว่าพร้อมมากค่ะ แบบอยากอยากลองทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ แล้วพอได้ลองจริงๆก็โอเคเราก็ทำได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะพัฒนาในส่วนนี้ไปได้อีกค่ะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดตอนที่ถ่ายไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนตอนถ่ายไปแบบมีความเข้าขากันยังไงบ้างสี่คนแบบ
เหมือนกันนะคะ อุ๊ย
เหมือนจะแยกแยกถ่าย
หรือเข้าคู่กันก็ได้
หรือเป็นคู่คู่ยังไง
ก็อันนี้พูด
เอ่อ ตอนนี้ยังพูดมากไม่ค่อยได้
พูดได้ไหมนะ
พูดได้ไหมนะ
อะค่ะ ขออุ๊บไว้ก่อนนะคะพี่พี่เดี๋ยวรอดูในรายการกันนะคะ
โอเคค่ะ
รอลุ้นไปพร้อมกันค่ะว่าเอฟ
ใช่ค่ะ
ซีจะเป็นยังไงนะ
ครับ
ก็นอกจากเป็น
คะ
เอ็ม ซี แล้วก็จะมีโชว์ของเราด้วยใช่ไหม
อ๋อ
เป็นไงบ้างเวทตรงเวทีเมื่อกี้ดูจาก trailer ก็คืออลังการมาก
เพิ่งเห็นหนูเพิ่งเห็นของมิลลี่กับพี่
ใช่
เออ
ไอายหนูอยากดูแล้วอ่ะ
เออเป็นไง เออ
เมื่อกี้รีบออกมาไม่ทัน
เออคู่เราอ่ะ มีของคู่เราด้วย
จริงเหรอคะ
อ่า
เหมือนจะได้ยินแค่เสียงครับแต่ว่ายังไม่เห็นเลย
ใช่ ยังไม่เห็นภาพอยากเห็นแล้วค่ะ
ก็อืมรู้สึกแปลกใหม่ดีครับบางทีอาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่ส่งเวทีส่งโชว์ให้เราด้วยกันเองบางทีมันบางมันอาจจะเป็น
อ่า
เอ็ม ซี นุนิวยืนอยู่กับ เอ็ม ซี มิเคล่าแล้วบอกว่าโชว์ต่อไปเป็นโชว์สุดพิเศษจาก เอ็ม ซี มิเคล่าของเรานั่นเอง เอ็ม ซี มาเบลของเรานั่นเอง
ก็ส่งให้ตัวเองแล้วก็โชว์เองเลย
ก็แอบเขินอยู่
ก็คืนเหมือนกัน
อะไรใหม่ๆค่ะ
เมื่อกี้แบบกระแสตอบรับหลังจากที่แบบเหมือนเปิดตัวไปก่อนอันนี้ก็กระแสตอบรับดีมากอะไรเงี้ยในฐานะเราเป็น
ใช่
เอ็ม ซี รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจ <laughs> ดีใจขอบคุณทุกคนมากค่ะที่สนใจรายการนะคะใช่
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะก็
ดีใจมาก
อยากฝากรายการพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนรวมถึงพี่ตาอู่ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
ๆตื่นเต้นมาก
แรกอาทิตย์นี้สิบสอง
ใช่ สิบสองพฤษภาค่ะ
ครับ
ช่องสามห้าโมงครึ่งค่ะ
ครับ
ก็สามารถไปดูได้
อ่ะด้วยความที่รายการมันเป็นรายการดังมาจากเกาหลีเนาะน้องๆในฐานะที่เป็น เอ็ม ซี ตัวแทนประเทศไทยยิ่งใหญ่ไหมกดดันมากขนาดไหน
เอ่อถามว่ากดกดดัน
กดดันค่ะเพราะว่า หนูได้ได้ดูแล้วก็ได้เห็นแล้วว่าเขาทำไว้ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ เอ็ม ซี ค่ะ ก็เลยมากดดันที่เราว่าเราจะทำออกมาได้ดีเท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามพัฒนาอยู่ค่ะ พยายามอัดคลิปตัวเองตอนซ้อม แล้วก็ถ้าพูดผิดลิ้นพันก็จะตีตัวเองค่ะ เพราะว่าหยุด
อุ๊ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ย โหดจัง
ใช่เพราะว่าเราอะเป็นคนพูดพูดลิ้นพันแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็เลยต้องอัดคลิปไว้
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน สิบสอง นี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของชาร์ตเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ชาร์ตเพลงอ๋อก็จริงๆในรายการจะมีแบบจริงๆรายการจะคอยในรายการจะคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบตลอดเลยครับว่าตอนนี้ข่าวสารวงการเพลงเป็นยังไงบ้างครับก็จะเป็นพวกเรานี่แหละครับที่คอยรายงานครับใช่แล้วก็ในแต่ละ อี พี ก็จะมีศิลปินหลายวงหลายโชว์มากๆเลยที่ได้มาโชว์ครับซึ่งอยากจะบอกอยากจะนำเสนอมากว่ากราฟิกของรายการของเราสวยงามมากๆครับซึ่ง
จริง
เราได้เห็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เวที ถ้าทุกคนเห็นจะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากๆแน่ๆครับ
นอกจากเราสามคนยังมีพี่ต้าอู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอถ่ายไปถึงสามเทปแล้วเนาะได้แบบเจอกันยังไงแล้วก็แบบพี่ต้าอู่มี skill ยังไงบ้าง
อ๋อ นี่มิเคล่าเจอพี่ต้าอู ก็เอ่อพี่ต้าอูเก่งมากค่ะ professional มากๆ ก็ต้องรอดูในรายการนะคะว่าจะเข้าคู่กับคนไหนอาจจะสลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
ใช
ใช่
ใช่
ต้องรอดู ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูสี่คนด้วยนะคะ นะคะ พวกหนูจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
เออมีท่าไหม
อ๋อ
เราต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อย
ยังไม่ขอเลยแต่หนูทำแล้วเมื่อกี้ อ๋อ เราต้องหายใจใช่ไหม
เราต้องเหนื่อยเราต้องเหนื่อย
อันหนึ่งสองสาม
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
มันต้องคิดมาจากบ้านไหม
คะ
ว่านี้ว่าวันนี้ต้องมาท่าไหนเราคิดมาจากบ้านมา
มันต้องหายใจแรง
มาเบลได้อีกลูก
จริงเหรอคะ
มาเบลเบาไป
มาเบลเบาไป
หายใจแรง หายใจแรง เอ้ย เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
เขินน่ะไม่เคยทำเลยอะครับ <laughs>
นุนิวอย่ายอมลูก
เฮ้ย ไป
ผมเหรอ
นุนิวไปหนึ่งสองสาม
ไป สองสาม
สมมุติว่า High Note เสร็จ
โอ้ย
อันนี้ออกแนวหอบ
ตั้งใจตั้งใจ
อันนี้ออกหอบครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่นิดนึง
ขอบคุณค่ะ
มองกล้องรวมๆ